สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube บ่าว อีสานไกลถิ่น เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าว อีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ บ่าวอีสานขอเสนอเมนู ผัดหมูใส่พริกหยวก ไปรับชมกันเลยนะครับ บ่าวอีสานไกลถิ่นขอขอบคุณทุกซับทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจมากๆเลยนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่น บ่าวอีสานไกลถิ่นขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ฝีมือแม่บ้านบ่าวอีสาน หน้าตาน่าทานไหมครับ ถ้าชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ มากินข้าวกันครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ